อันนี้มาทำยาสมุนไพรนะครับพี่น้อง มาอธิบายยาสมุนไพรให้พี่น้องดูว่า อันนี้มันเป็นยา รักษาไตนิ่วในไต นะขับปัสสาวะนะครับ ก็มีมะนาว นะครับ มะนาวหนึ่งลูก อันนี้ก็วิสกี้เหล้าขาวสี่สิบ นะครับ เทใส่แก้วแล้วหนึ่งเป๊ก แล้วก็ใส่แก้วใหญ่ นะครับ อันนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งอย่างดี นะครับ น้ำผึ้งไม่ใช่เดือนห้านะ หน้าแรงด้วย ไม่ใช่ น้ำผึ้งธรรมดาปกติ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ อ่านดู โอ้โห น้ำผึ้ง นะครับ มันน้ำผึ้งเดือนห้าหรือเดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า
น้ำผึ้งหลวงเดือนห้า
อ่า น้ำผึ้ง ทีนี้ ลืม ลืมตัดบักนาว ลืมผ่าบะนาว นะ มะนาว เดี๋ยวเอา เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกลับกล้องก่อน ไม่กลับไม่เกือบก็ได้เอา ครับ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวไปเอา นี่ กวก นี่มะนาว หั่นมะนาวเป็นชิ้น ฟวก วะ มะนาวก็พอประมาณกลมๆนะ มะนาวแป้น มะนาวแป้น บีบเอาเมล็ดออกก่อนนะครับ เอาเมล็ดออกให้หมดก่อน ครับ ครับ อันนี้ไป ล้มเลย ชิบหายเลยขากล้องไม่ค่อย work นะ ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ ครับ หัวมันซัก หัวซักกระเดวกระเดว เอาเมล็ดออกก่อนนะครับ เม็ดมะนาวออกก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้มันเป็นก้าน เขาเรียกตรงกลางกลางของมะนาว นี่เอาเม็ดออกก่อน เม็ดของมะนาวออกก่อน เคลียร์ออกให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยบีบเข้าไป บีบเข้าไปนะครับ ครับ ใส่เข้าไปเลย เป็นยาสมุนไพรแก้ไต รักษาไต รักษานิ่วในไตนะครับ บำรุงเลือด หำไม่ขึ้น ของไม่ขึ้น กระดอไม่ขึ้นนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย กินทุกวันนะ นี่ ทำให้เลือดลม ดี นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งสักหนึ่งช้อน ช้อนก่อนนะครับพี่น้องเอาช้อนก่อน นี่ครับช้อนช้อนโต๊ะช้อนชาไม่ใช่ช้อนชาช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเทเข้าไปใส่ช้อนก่อน นะกะพอประมาณ น้ำผึ้ง โอ้หล่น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  นี่ครับ หนึ่งช้อนนี่ นี่เหล้าขาวผสมน้ำมะนาว น้ำผึ้งเดือนห้า คนเข้าไปอย่างนี้นะครับ คนเข้าไปแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็เอากากมะนาวออกนะครับ เอากาก เปลือกมะนาว กากมะนาวที่เราบีบไปเมื่อกี้ เอาออกเมื่อกี้ล้างอันนั้นด้วยที่มันเปลือกเขาเรียกเขาเรียกผิวเปลือกมะนาวมันก็จะออกขมๆหน่อยๆ แล้วก็จะเป็นยา ทิ้งไป คนเข้าไป นะครับ คนให้มันเข้าอย่างนี้ นะให้มันเข้ากันอย่างเงี้ย นี่ กินทุกวันนะบำรุงร่างกายบำรุง สมรรถภาพทางเพศไม่เสื่อมเออมันเสื่อม มันไม่ขึ้น นี่ครับเป็นอาหารเสริม แบบไทยๆนะครับน้ำผึ้งมะนาวเหล้าขาว นะครับ ถ้าใส่เกลือด้วยมันก็จะเป็นแบบมีวิตามินวิตามินซี บี อี อี เอฟ ที อะไรไม่รู้ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งผสมมะนาว เหล้าขาว นะครับ น้ำผึ้งผสมมะนาวเหล้าขาว ล้างไตนะรักษาไตนิ่วในไตบำรุงเลือดบำรุงสมองบำรุงกระเจียวหำไม่ขึ้นของไม่ขึ้นนี่จะกินให้ดูเลยนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ อร่อย สุดยอด ผิวสวยหน้าตาหล่อ เหมือนคนทำเนี่ยแหละครับ สุดยอดเยี่ยม ลองไปทำดูนะครับทำกินดูทุกวันทุกวันนะร่างกายสุขภาพจะแข็งแรงสวัสดีครับแค่นี้นะครับบ๊ายบายจุกกะจุกกะ